ดีช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมกล้วยไม้กันนะคะ เห็นไหม กล้วยไม้สีแดง เกสรสีเหลือง สวยไหมคะ เนี่ยจะออกปีละครั้งเองนะเนี่ยเพื่อน ไม่รู้เนี่ยมันพันธุ์อะไร เป็นกล้วยไม้ป่านะเพื่อนๆเนี่ยกอใหญ่เลยนะ อันนี้อีก เนี่ยกำลังแตกดอกแตกช่อใหม่นะ เนี่ยมันบานช่อหนึ่งน่ะ บานเป็นเดือนเลยนะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้รู้สึกจะสองอาทิตย์ฝาแล้วเนี่ยบานมาได้สองอาทิตย์ฝาแล้วนะ ช่อเนี้ย เห็นไหมเพื่อนๆคล้ายๆแคทเลยเนาะ สวยเนาะเพื่อนๆเนาะ เป็นไม้กอใหญ่เลยเนี่ย เนี่ยติดกับตอไม้ไว้ ไหนเพื่อนๆเนี่ย ออกแค่สองช่อเลยปกติทุกทีนะมันจะออกทิ้งเยอะเต็มเลยเป็นกอเนี่ยกำลัง เนี่ยเพิ่งจะแตกเห็นไหม เนี่ยแตกใหม่แล้วเดี๋ยวก็แตกช่อแล้วเนี่ยเยอะเลยอีกหน่อย นี่ก็กิ่งใหม่ พาเพื่อนๆมาชมกล้วยไม้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะไว้วันหน้าเรามาดูกันว่าจะแนะนำต้นอะไรกันนะคะสวัสดีค่ะ